นะครับบรรยากาศไม้นะครับ สอง ขึ้นนะครับขึ้นไปพุ่นนะครับ มากับทีมพยาบาลครับเตะบอลน้องกันแล้วก็เลยโตนขึ้นรถน้ำเพลินครับนี่ใหญ่เบ็ดครับผมนี่บรรยากาศ ไม้นะครับ ลงมาฝั่งนี้สองคนครับเอาเดี๋ยวรอติดตามว่าจะมันหรือเปล่านะครับผมฝากติดตามครับ ครับบรรยากาศเสียบตอนเย็น นี่นะครับไม้ โอ้เรียบร้อยครับขึ้นมาแล้วแม่ไปเข็งไง อือ ไปเข็งไงไปเข็งไงครับเอ้ยคุณอ่ะ เบิ่งโตมัน สี่นิ้ว เอามันมันมันเรียบร้อยอีกแล้วครับอยู่กิ่งนิ่งหืม เรียบร้อยนี่ครับผม เอามันมันครับ เรียบร้อยอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งจังหวะนี้ครับรวบโอ้ เอาติดตามกันไปครับผม ครับพี่ แม่นแล้ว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  พรุ่งนี้มีเตะบอลนะครับมีเตะบอลเช้านะครับ อาจบ่ได้นอนกับทีมงาน เพิ่นนะครับมือนี้ ติดตามกันไปครับเรียบร้อยอีกแล้วครับดู ใส่สวยครับตัวนี้ อือเอาของแย่งกันครับ เดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวมันจะหลุดอือมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาป่าครับ
ขัวหนูลูกขัวหนู นี่ แซ่บเลียศอก นี่
อืม ครับครับผม
เด็ด หาอยากหากินอยู่บ้านเฮา ลูกเต้าเอ้ยเพิ่นว่า
ครับผมตอนนี้ก็จะประมาณตีหนึ่งแล้วเด้อนะครับนี่ บรรยากาศ ได้กู้เบ็ดกลับนะครับได้กู้เบ็ดกลับ เพราะว่า มีรถมาสองคันนะครับอีกคันหนึ่งนอนนะครับ คันหนึ่งกลับพอดีผมติด จับฉลากแล้วเตะบอลตั้งแต่ แปดโมงนะครับก็เลยได้กลับนะครับ เพราะว่าต้องออกบ้านแต่เช้า เดี๋ยวจึงได้ฝากติดตามกันไปเด้อนะครับผม นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวหลังได้หมันเดี๋ยวที่ไทยเบิ้งครับ นี่ใส่สวยอยู่นะครับนี่รอบกู้กลับ ใส่สวยอยู่นี่ นะครับ อู้เบิ้งครับเบิ้ง อู้อู้ลุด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 ดูอยู่ลูกอยู่ อุ้ย อุ้ย เรียบร้อย ถือว่าไซส์งามอยู่ครับไซส์งามอยู่ อ้วนตับ อ้วนตับ มาแล้วมาแล้วครับ ครับผมนี่นะครับผลงาน นี่ใส่สวยๆทั้งนั้น คุณ เอ็มบักเอ็มเอ ถึงบ้านแล้วนะครับผม ไม่ได้นอนคืนกับ ไม่ได้นอนคืนกับทีมงานไปเลยนะครับนะอืม เพราะว่าจะต้องไปเตะบอลตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมงเช้านะครับก็ถือว่า พอได้หมันครับผมฝากติดตามด้วยเด้อนะครับ